เริ่มต้นจากลัคนาราศีเมษเนี่ยสำหรับท่านที่ทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำคนเดียวอาจจะเจอปัญหาติดขัดเช่น อาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่สำหรับปีนี้นักนะคะ ซึ่งจะเจอปัญหาในเรื่องของคู่แข่ง หรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าจะเป็นไม่นานช่วงที่คุณจะเครียดหนักๆเลยก็คือช่วงเดือนเมษาช่วงนั้นอาจจะมียอดตกนิดนึง แต่ว่าพอเข้าเดือนพฤษภาคมช่วงปลายเดือน การงานจะเริ่ม smooth มากยิ่งขึ้น เช่น ถ้าเกิดว่าใครที่ประกอบธุรกิจใหม่ในช่วงนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่โกยกำไรได้ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ทำงานประจำอยู่ อาจจะโดนเจ้านายนะคะจับตามองเป็นพิเศษ ถ้าเกิดคุณทำดีอยู่แล้ว ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าเฮ้ยยังไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยทำงานโอเคหรือเปล่า อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เจ้านายจะประเมินผลงานคุณ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานราชการอยู่ มาต่อกันในเรื่องของในความรักกันบ้างสำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจน หรือว่ามีปัญหากับคนรัก มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับความรักนะคะคนโสด คนที่มีคนคุยอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน จะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คน มาต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้าง ปีนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของเอกสารเงินกู้ต่างๆ งดค้ำประกันจะต้องระมัดระวังเรื่องสัญญาเงินกู้ต่างๆ ถ้ามองในมุมของเรื่องโชคลาภพี่หมอบอกเลยค่ะว่าปีนี้ลัคนาราศีเมษดวงโชคลาภมาแรง คือคุณจะถูกหวยบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารการเงินเงินกู้การค้ำประกันแต่ดวงเรื่องโชคลาภค่อนข้างจะดี มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเดี๋ยวขอเริ่มต้นจากการงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก่อน คุณอาจจะต้องคิดทบทวนบางอย่างว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันโอเคหรือยัง อาจจะต้องหยุดตัดงบประมาณบางส่วนออกไป เพื่อประคับประคองธุรกิจของคุณนะคะ ความรักกันบ้าง ความรักของคนมีคู่ก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยที่ให้คุณนะคะอาจจะต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับคนที่โสดคือยังไม่แนะนำนะคะให้เปิดใจหรือเพราะว่ามันมีโอกาสค่ะที่คุณจะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของการเงินสำหรับชาวราศีพฤษภปีนี้นะคะอาจจะต้องรัดกุมค่ะ เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียเงินกับยานพาหนะเช่นรถอาจจะเสีย ในส่วนของเรื่องโชคลาภพี่หมอมองว่าพอมีนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่สำหรับปัญหาเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีปัญหานะคะบางคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของระบบเลือดหรือว่าเรื่องของความดันจะต้องระวังอย่างมาก แล้วก็ระวังปัญหาเรื่องของน้ำในร่างกายเช่น ระบบทางเดินหายใจ นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะและสิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องระวังในเรื่องนี้พี่หมอมองว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะแล้วก็ระวังปัญหาเรื่องของคดีความเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ว่าเราจะพูดจาอะไรอาจจะต้องสงบปากสงบคำนิดนึงนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีเรื่องกับคนใกล้ตัวหรือมีคดีความเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณควรต้องระวัง มาต่อกันนะคะที่ชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างมันอาการหนักเหมือนกันนะคะ <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนคือแบบธุรกิจบางครั้งเรามาเฮ้ยฉันแบบไม่สามารถไปต่อแล้วแต่อยากให้คุณสู้อีกนิดนึงเพราะว่าจากหน้าไพ่พี่หมอบอกเลยว่าถ้าคุณอดทนสู้จนถึงพฤษภาคมนะมันจะมีคนค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้มันหน่วงมากๆอยากให้สู้อีกนิดนึงเพราะมีโอกาสที่คุณจะผ่านมันไปได้สำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่เวลาได้ยินอะไรมายิ่งคนที่อยู่ไกลกันน่ะพยายามถามคนของเราก่อนนะคะอย่าเชื่อคนอื่นให้มากไม่อย่างนั้นความรักจะมีปัญหาได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะปีนี้คุณเสน่ห์มาแรงมากๆจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากโดยเฉพาะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปมาต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าการเงินปีนี้คุณใช้จ่ายได้อย่างเพลิดเพลินมากและสิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดปีนี้อาจจะต้องระวังคนที่เข้ามาหาหรือระวังเพื่อนร่วมงานนะคะคือบางครั้งเนี่ยเขาพูดจาคุณดีนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าลับหลังอ่ะคอยที่จะแบบแทงข้างหลังตลอดเวลาเพราะฉะนั้นระวังปัญหาเรื่องของการหน้าไหว้หลังหลอกคนที่ไม่จริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะ ราศีกรกฎนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณนะคะการงานจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะสำหรับคนที่นะคะทำงานประจำอยู่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีเช่นเดียวกันค่ะเป็นช่วงปีทองของคุณนะคะต้องถือสุภาษิตว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเพราะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะมาต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักเนี่ยของคนที่มีคู่นะคะความรักของพวกคุณอาจจะเปราะบางนิดนึงนะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กันนิดนึงค่ะความรักคนโสดนะคะบางคนยังฝังใจกับรักเก่าๆอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะคะที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยลืมรักครั้งเก่าได้นะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่เข้ามาซึ่งคนใหม่นะคะที่มันแบบโอเคเลยจะเข้ามาหาคุณประมาณมิถุนายนนะคะยังไงมาลุ้นกันนะจ๊ะการเงินปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประคับประคองตัวไปได้เรื่อยๆแต่ต้องระวังนะคะจะมีคนเข้ามาหาหรือว่ามีคนเข้ามาหาประโยชน์จากคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะมันจะมีคนเข้ามาแบบขอให้คุณช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรช่วยเหลือใครเลยอ่ะเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนเองนะคะเพราะแค่ลำพังเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในปีนี้ค่ะสุขภาพปีนี้นะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังค่อนข้างโอเคอยู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการแบบแน่นหน้าอกแล้วก็ปวดหัวไมเกรนบ้างอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่